ว่าแต่เอาท่อขึ้นมาได้แล้ว ว่าท่อขึ้นมาได้ก็ตั้งขึ้นได้อยู่ดอก แต่ว่าพระนี่ บ่แน่อาจจะได้ เอาคน <laughs> ยกไปตั้งไว้นะเพราะว่า มันจะติดเสาเกณฑ์เวลาเกณฑ์เวียงมาจะบ่ฮอดนะ
ระวัง
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับช่วงยามแรงๆครับหลังเลิกงานครับ5 โมงกว่าแล้วแต่เรายังไม่จบภารกิจเนาะ มื้อนี้ครับผม กสิพาทุกท่านนะครับไปส่ง ท่อครับผมท่อถนนนะขนาด80 คูณ เมตรหนึ่งนะแล้วก็มีฝาปิดลูกค้าจะเอาไปเฮ็ดว่าไม่ลูกค้าดิ วัดครับผม วัดครับจะเอาไปเฮ็ดไอ้ เฮ็ดอย่างวะนี่เอา เฮ็ดอย่างก็
แท่นพระ
แท่น เป็นแท่นไว้ถ้าเอาพระพุทธรูปตั้งนะพี่น้องนะก็จะได้ยกตั้งขึ้นแล้วก็เอาพระพุทธรูปตั้งอยู่ข้างหลังครับผมนี่เห็นหมูนี่เพื่อได้คืออยู่ แท่นก็เป็นแท่นที่ไอ้ ช่างร้านเนาะเอาไปที่ฝา พวกฝา80ฝาเม็ดเนาะ ซึ่งพระอาจารย์เพิ่นมาขอเพิ่นว่าเอาให้แน่ว่าซั่นสิไปตั้งพระวันที่15สิฉลองสมโภชว่าซั่น ก็เลยว่าไหว รอมันก็สิบ่ทันบ่แข็งก็เลยว่า กะซั่นเสียสละครับผมเอาไปยังเฮ็ดบุญในทานนำวัด เสียสละให้พร้อมเนาะพี่น้องเนาะก็เฮ็ดเราไม่เฮาเฮ็ดได้อยู่เฮาก็รอเอาใหม่เนาะ ที่เหลือก็ให้พระเพิ่นเอาเดี๋ยวไปเบิ่งครับผมอยู่วัดมันหน้างานจะไปจังไหนเนาะไปตั้งลักษณะใดเดี๋ยวไปเบิ่งกันเด้อครับเด้อ นี่ครับผม ก็มีท่องเที่ยวเนาะบุญเพิ่นเฮ็ดบุญหยังบุนี่ เฮ้ยแม็กบุญหยังแม็ก นี่แม็กแม่ เห็นผู้สาวว่าอะไรนะแม็กนี่มันเด้หมอนี่นะ โอ้สังทีบทักทายก่อน วัดเอาไปตั้งพระ เออไปแม่ลงมาแม่ <laughs> สร้างทีบครับผม เคย ใช้บริการเรียกหากันบ่อยนะครับ บ้านนี้ก็หลายครับสร้างทีบสร้างไทย บ้านหอยคอมเนาะ สร้างหวนเนาะใช้ประจำบริการประจำ แต่เดินทางมาครับผมตอนนี้ก็น่าจะถึงประตูโค้ง โอ้มีงานบุญมีหมอลำบ่วะคุณแม็ก เพิ่นเอาธงเอาวัน เอาเศษผ้าบ่พอเศษผ้าปลาบ่เรียกเลย เศษผ้ามาติดน้ำกิ่งไม้เนาะพี่น้องเนาะประดับ ตอนฮอดวัดเนาะโอ้โหจัด อลังการเลยนี่วัดนี่ ธรรมดาได้โอ้อย่าว่าเอาขึ้นไปเทิงพุ่นเด้อ มันสิยกขึ้นไปจังไดเนาะบัดนี้เนาะ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งก่อนมีสอยดาวพร้อมเนี่ย ฮอดแล้วครับผมฮอดแล้วเดี๋ยวแวะเข้าไปเบิ่งเนาะพี่น้องว่าลักษณะ มันจะเป็นจังไดเพื่อสิอันยกไปลักษณะใดเนาะอย่าว่าได้ยกเข้าไปข้างในพุ่น กูว่าแม่นได้แท้เลยก็เอาขึ้นเทิงพุ่นละแม่ โอ้ยพระองค์นี้เนาะ เบิ่งลักษณะเป็นจังไดเนาะบัดนี้ ว่าแต่เอาท่อขึ้นมาได้เนาะว่าท่อขึ้นมาได้ก็ตั้งขึ้นได้อยู่ดอก แต่ว่าพระนี่ บ่แน่อาจจะได้ เอาคน <laughs> ยกไปตั้งไว้นะเพราะว่า มันจะติดเสาเกณฑ์เวลาเกณฑ์เวียงมาจะบ่ฮอดนะ จะติดเสา เดี๋ยวลองเบิ่งก่อน
ได้ไปได้แล้วมั้งนี่ ได้แล้ว สุดขึ้นซอยกัน ลุกลงมาบัดนี้
เดียวก็ได้แต่ว่ากูมันตก ตอนนี้ว่าคุณนักแค่ปลาอยู่ ปลาตาโคมอยู่นะ
เอาอุ่นเอา ปลาเด้อมาเด้อ คอยเด้อ คอยเด้อเขามาวัดตึมแม่ ระวัง ดันไป
มาจากห้องอยู่บางยานี่
เอานี่เส้น เอาลงนะลงนะ เดี๋ยวลงมาพอ ไปเด้อ เบาเบาเบา เอาขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นอีกนะขึ้นอีกนะ
ต้องนั่นหรอกเอาเบิ้งเอา
ขึ้นแน่ขึ้นแน่ มันกระหลุด
เดี๋ยวพอ
ยับเข้าไปอีก
ขึ้นขึ้นขึ้น
ยับเข้ามาแจฝา
เข้ามาแจฝา มันได้แล้วเนี่ยแต่ว่ายับ
แจฝาเลย ให้เขาแจฝาเลย
เรื่องคืออะไร
ยังมาท่านได้สิบอยู่ยังอีกนี่แน่ขีดแดงเพิ่นนี่
เอาโอเค เอานี่มา เอาหมุนแล้วนี่ หมุนแล้วนี่
ฐานขึ้นแล้ว มันต้องย้ำไปอีกได้แม็ก ยับเกมอีกจะน้อยนี่ ฐานต้องเอาแพออกไกลๆได้ครับฐาน ฐานขึ้นจุ่มกันคักแค่ ฐานเอาออกอีกวะ ฐาน เอาลองโยมเบิ่งก่อน
อย่าเอาไม้ขึ้นมาน้ำเด้อนะไม้ก็เอาดิ มัดไม้ขึ้นมาน้ำ
เบิ่งก่อนในสิโยกขึ้นได้บ่นี่
เอานอนกันเป็นนอน
บ่
เดี๋ยวอันนั้นตู้สายครับตู้สายพานตั้งใจอีกดูตู้ไปคนอีกดู
ไม่ครับไม่ครับ
เอาได้ไปนี่
ที่เสานี่นะ
เอาได้
บอกแค่นี้
พยุงซอยด้วยพยุงซอยด้วย
ยังได้ รถขยับ
ระวังระวัง
ขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นขึ้นขึ้น
มนมนมนปูมน
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นขึ้น
มนปูมน มนมน
เหยียบแม่เด้อเหยียบแม่เด้อจะไปเหยียบ
ไปเลยไปเลยไปเลย
นี่บ่เวียงเลยบัดนี้เวียงเลย เวียงผ้าเพิ่นดอกหุ่น
ระวังนะ
ครับครับ
โอเคตามลงกันหน่อยก็ได้มันสูงวิทย์อันนั้นหลายอยู่ตามลงกันหน่อย ปล่อยปลายเค้นลงปล่อยปลายเค้นลงมันยังห่างหลายอยู่ พอ เอาเวียงไปเวียงไป เวียงวิทย์กัน โอเค ไปยาวเลยจะถอยไปยาวหุ่น ไปยาวไปยาวหุ่นจะถอย
ยังมาอีกยังมาอีกครับ ยังมาที่เรื่องอีก แล้วก็หดข้อแล้วก็ยกขึ้นแล้วก็หดข้อเขาเนาะ
ไป
ได้อยู่หรอก พอครับ
พอแกเอายกยก
ก้มลงครับก้มลง
ช่วยยกเลยตรงขึ้น
เอาไปนี่มึงเลือก ได้
ขึ้นเลยขึ้นเลยงัดขึ้นงัดขึ้น พอพอพอ เข้าได้ป่ะ
ถอยมาดิหดข้อหดข้อมาดิหดข้อหดข้อหดข้อเราครับ
เห็นอยู่เห็นอยู่
โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลยแสดงว่าจากคู่นี้
กดสลิงกดสลิง
สุดแล้วสุดแล้ว หดข้อลงไปได้ป่ะครับหดข้อลงไปตารางได้ป่ะ เห็นป่ะครับเห็นว่าเส้นอยู่ห่างได้สีแดงๆเนาะ
เดี๋ยวค่อยอันนี้นะดึงสติขึ้น ยับอีก
อันนี้มันกลายเป็นอะไร
ยังว่า
ยก
เดี๋ยวไอ้ยัก
ไปเบิ่งเห็นไหม
ไอ้มันสั่นเก่าๆเนี่ยจังหน่อยนะ
เรียงเลยบ่ ได้ละเรียงเลย
เฮ็ดไอ้เฮ็ดมันสั้นๆกว่าเก่าเนี่ยมันสูงโพดไหมมันยาวโพด
จำกันนี่แหละ
มัดอะไรนะครับ มัดให้มันไอ้ขึ้นอีกนิดนึงอะนะเพราะว่าเอาเชือกสลิงขึ้นจังหน่อย เพราะว่ามันยานอยู่ตอนนี้นะ
อาจารย์ไปซุปหรืออันยกขึ้นมาดีครับมาพี่ครับวันนี้พี่ ยกมาพี่ โอ้มันไม่ได้เลยได้นี่มันไม่ได้แล้วนี่ ได้แล้วได้แล้วครับได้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  ได้ได้ได้ เดี๋ยวตัวข้างหลังไปด้วยนี่ เอาได้แล้วครับได้แล้วพาอยู่ศูนย์กลางได้ป่ะนี่ ไม่ไปเคลื่อนอยู่ได้ไม่ใช่ง่าย เอาเลยเอาเดียว
เนาะขึ้นแล้วแล้วบัดนี้ โอ้คือสิใจแท้ดึงลง <laughs> ดึงโลดดิ
ดึงรถบ่ได้ญาติดอก
ดึงโลดยานจะของเลยสิคุยเลยปุกลงหัน
ดึงเชือก
เออ
ใช่ล่ะตัวได้ล่ะ เออ เอา
เดี๋ยว
งัดขึ้น ดีออกบ่ล่ะออกบ่ล่ะบัดนี้
เอาบัดนี้คือบ่ออกบัด
โอ้ สาธุสาธุ โอ้เรียบร้อยแล้วบัดนี้ งามเลยบัดนี้ หมอลำคำขุนรวมมิตรติมาโอ้ ตั้งห้านเสนอติ คือสิเต็มเนาะ คือสิบ่มีคำหมองอยู่พุ่นแล้วเนาะหมอลำมาเลย
เต็มวีรพงษ์
โอ้ปีกายในพญาวีรพงษ์ติมา
มีคำขุน
หันหน้าเข้ามาเนี่ยติ
แม่นเพิ่นสิเสียงเขาบ่
โอ้บัดละเต็มตึงเลยเนาะบัดนี้เนาะ บ่มีคำหมองอยู่
ฮอดสิเกิดเนียนเดียว ที่ปีกาย40กว่าเมตรเนาะ
อือฮึ
40กว่าเมตรทางสั้น
ทางสั้นทางยาว40กว่าเมตร
รวมตู้เนี่ย
ไปแล้วแล้วบัดนี้หั่น แล้วแล้วตัวบัดนี้ ฮะสละเมื่อละค่ำแล้วบัดนี้ <laughs> ยังเอา เออ ไปครับผมก็เรียบร้อยครับผมยกพระครับผมโอ้งานใหญ่เลยเบาแมกเนต แลนวุ่นเลยครับผม ก็ เสร็จแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับใครที่สนใจครับงานแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไปด้วยครับผมเดี๋ยวพามาเบิ่งหมอลำแม็ก เมื่อวันที่15นี่เดินนี่เต็มเลยว่าสั่นคำผุนรวมมิตรว่าสั่นเอ้ย15เอ้าสอยดาวก็มีเด้ ไป โอเคครับผมก็ขออนุญาตกลับแล้วนะครับผม ผู้ใดสนใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไปด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันในคลิปหน้า เด้อ <laughs> ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม โอเค see you again ครับผม บ๊ายบาย